กุเลานี่อร่อยนะ
อร่อยค่ะ เนื้อนุ่มที่สุดตัวใหญ่ที่สุด
เนื้อมันจะ กุเลามีทุกไซส์เลยใครชอบกุเลา
เก๋าแดดเดียวคือ ทอดแล้วหนังจะกรอบเนื้อในจะนุ่มนะ
สลิดใหญ่ไข่ด้วยนะคะ
นะ
ปลาช่อนแดดเดียวสวยๆเลยค่ะ
ปลา
อินทรีแดดเดียวสวยๆเลย
อินทรีแดดเดียวครับ
ค่ะสวยๆเลย
เพื่อนๆนี่ฮะมาฝากเพื่อนๆครับ
ปลาสีกุล
ปลาสีคุณ ชื่อนี้เหรอ
ใช่ ใช่นี้
<laughs> ก็
ค่ะแดดเดียวเลย
มีครบทุกชนิดในประเทศไทยเลย นี่2 ตัวโลเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ปลา ตัว
ปูขาว
ปูขาว
สดทุกตัวค่ะ test ได้ค่ะ เอามือแหย่ลงไป
350นะต้องเอามือแหย่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ตัวละ6 ขีดนะครับ
เนี่ยนี่เลยมัด อย่างนี้ต้องไปเจอกับพี่บอยพี่บอยเขามัด5 วิ <laughs> เขาจะมาเช่ารถจักรยานจากตรงนี้นะครับ นี่ฮะไปปั่นนะครับเป็นสะพานสวยๆนะครับ สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามแยกเทียนทะเลนะครับ จะเป็นสามแยกที่จะมีอาหารทะเลขายเยอะแยะเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดอาหารทะเลตากแห้งนะครับ อยู่ที่สามแยกเทียนทะเลนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ไม่เคยแวะสักทีครับมีแต่ขับรถ เลยไปนะครับ ครั้งนี้มา ขอจอดลองดูหน่อยฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปดูนะฮะ เริ่มด้วยปลาแห้งนะครับปลาตาก100 เดียวอันนี้ปลาอะไรครับ100
ปลาจวดจ้าปลาจวด
ปลาจวด ตากแล้ว100นะครับ แล้วก็มีอาหารแห้ง
จากเนื้อค่ะกุ้งแห้งทำเองค่ะ
กุ้งแห้ง ถูกๆเลย พวกกุ้งแห้งก็มีหลายชนิดเนาะมีทั้งกุ้งฝอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็กุ้งแห้งตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ อย่างนี้เลยนะครับ มีปลาสลิดด้วยใช่ไหมสลิดไข่ คละกันแบบนี้เลย มีปลาอะไรน่าสนใจบ้างครับ
อันนี้ ปลาหมอเทศแดดเดียวจ้ะ
หมอเทศแดดเดียว
ค่ะ
นี่อะไรฮะ
เนี่ยปลาอันนี้ก็หมอเทศแต่นี้จะเป็นไซส์เล็ก
หมอเทศเหมือนกันไซส์เล็กใช่ไหม
ค่ะอันนี้จะเป็นปลาไส้ตัน
แล้วก็มีปลาไส้ตัน
ค่ะ
100 เดียวถุงหนึ่ง
จ้า
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นสลิดเล็ก8 ตัวโลค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นปลากดทะเล
กดทะเล
ค่ะ ก็ปลาดุกทะเล
แล้วก็ ปลาดุกทะเล180นะครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นกุเลาเล็ก
ปลากุเลา
ลูกปลากุเลาเล็กค่ะ
เนี่ ยปลากุเลานี่อร่อยนะนี่
ใช่ทอดกรอบ
แดดเดียวนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นสลิดใหญ่ไข่ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ แค่ต่อมาจะเป็นปลาอินทรีทอดน้ำปลา
ปลาอินทรีทอดน้ำปลาเหรอ
นี่นะคะ
โอ้ตัวเล็กเหรอ
จ้า
อ๋อ
แล้วนะคะทอดได้เลย
เอาได้เลยนี่สนใจที่อยู่ข้างล่างนี่ฮะอะไรฮะ
ค่ะ อันนี้ปูใบ
ปูใบกับปูวังใช่ไหม
ปูไข่
ปูไข่วัง
วัง
450
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปูใบ
ไปโลละ 150 บาท
150 บาทนะครับ เป็นๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นๆเลยค่ะ
โอ้
ขึ้นจากทะเลใหม่ๆเลยนะคะ
เนี่ยมาฝากเพื่อนๆนะ150เองครับปูใบ
ค่ะ
กล้ามเน้นๆเลยใช่ไหม
ใช่
เนื้อเต็มๆกล้ามเลย มาต่อกันครับทีนี้
นี่จะเป็นปลาสีกุล ค่ะ140 บาท
ปลาอะไรนะ
ปลาสีกุล
ปลาสีคุณ ชื่อนี้เหรอ
ใช่ ใช่นี้
<laughs> ปลาสีคุณ
ตัวนี้จะเป็นปลาจวด
ปลาจวด
จวดเล็ก100ค่ะโลละ100นะคะ ก็จะเป็นปลาเก๋าแดดเดียว
ปลาเก๋าแดดเดียว160 บาท
ใช่ค่ะ
แดดเดียวหรือสองแดด
อันนี้แดดเดียวแดดเดียวแล้วค่ะ
<laughs> โอ้นี่ตัวใหญ่เลยนะ
นี่จะเป็นกุเลากุเลาแดดเดียว
ปลากุเลา กุเลาแดดเดียว250 บาทตัวละใช่ไหม
ไม่เค็มมากโลละค่ะ
โลละนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาหวาน
ปลาหวาน
ปลาหวานเราจะทำเองนะคะไม่แข็งนะคะ
มาต่อกันเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นปลาจวดเทียน
ปลากุดเทียน
ปลาจวด
อะไรนะ
ปลาจวดเทียน
ปลาจวดเทียน
ค่ะ
โอ้มีแต่ชื่อแปลกๆเนาะ
ใช่
เออ
นี่ก็จะเป็นทรายแดง
แดง
ปลาอะไรนะ
ปลาทรายแดง
ปลาทรายแดง
นี่ก็จะเป็นปลากระบอก
ทุกชนิดเลยว่างั้นเถอะมาร้านนี้ได้
ใช่
ถ้าใครชอบกินอาหารแห้งใช่ไหมปลาตาก
ใช่ค่ะแดดเดียวเลย
ก็ มีครบทุกชนิดในประเทศไทยเลย อันนี้อะไรฮะ
กระบอกค่ะ
อ๋อครับ
บอก
แล้วก็มีปลาหมอ
กุเลากลาง
อ๋ออันนี้อะไรฮะ
ปลากุเลาค่ะ
ปลากุเลาเหมือนกัน
ใช่เป็นไซส์กลาง
ส่งทั่วไทยได้เลยนะพี่
เน้นเลยในร้านก็เยอะแยะมากมายฮะสต็อกเยอะ นะครับ
ปลาดุก ทำใหม่ๆกันเลยปลาดุกชุบน้ำปลา
เอาไปทอดเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
เอาไปทอดนี่ก็เป็นกับแกล้มพอดีเลยใช่ไหมแห้งพอดี
ใช่ค่ะ ไม่เค็มมาก
แห้งพอดีเลยแล้วก็ไม่ได้แบบกระด้างหรือแข็งจนเกินไป
ใช่ ใช่อันนี้ทอดเราจะนุ่มไม่แข็ง
อื ม
ทานได้ทั้งตัวเลยนี่เขาจะแลกก้างออกแล้ว
เนี่ยร้านข้างๆก็คล้ายๆกันนะครับสินค้าก็คล้ายๆกัน ไม่แพงเลยนะครับ
จ้าเหมือนกันค่ะลูกค้าจวดเล็กปลาหมอปลาจวดค่ะ
มีอะไรน่าสนใจบ้างครับร้านนี้ ในประจวด
นี่ปลาจวดค่ะปลาจวดกลางอันนี้จุดใหญ่ค่ะจุดใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ๆเลย จุดใหญ่ จุดใหญ่นี่กุเลาค่ะกุเลาตัดหัว
กุเลานี่อร่อยนะ
อร่อยค่ะเนื้อนุ่มที่สุดตัวใหญ่ที่สุดเนื้อละเอียดค่ะลูกค้า
เนื้อมันจะ แบบ ใช่เนื้อละเอียด
เนื้อละเอียดหนังนุ่มเนื้อนุ่มตัวนี้ค่ะ
เหมือนคล้ายๆปลาอินทรีเลยใช่ไหม
ค่ะ ไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มีทุกไซส์ให้เลือกเลยนะครับ
มีหมดค่ะ มีทุกไซส์ค่ะให้เลือกปลาเก๋าเก๋าแดดเดียวตัวใสๆเลยข้อดีของเก๋าแดดเดียวคือ ทอดแล้วหนังจะกรอบเนื้อในจะนุ่มนะตัวสวยๆเลยใสๆค่ะเก๋าแดดเดียว
ครับ ปลาขาวแดดเดียว
แล้วก็จะเป็นปลาแดง
ปลาแดง
ค่ะปลาแดงปลาแดงตัวใสๆเค็มกำลังทานค่ะปลาเหลือง ปลาเหลืองลักษณะจะเป็น
ปลาเหลืองปลาแดง
ปลาเหลืองปลาแดง
ผมก็ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเกือบทุกชนิดเลยล่ะ
ตัวแบน ทุกชนิดเลย
อันนี้ทอด
แล้วก็ปลาดุกค่ะ
กับแกล้มเลย
ปลาดุกปลากดทะเล อันนี้ราคา180รวมได้ค่ะ
อ๋อรวมได้
ค่ะตัวใสๆเลย
ในสต็อกข้างหลังก็มีอีกเยอะเลยนะ
ค่ะเยอะเลยค่ะ
เนี่ยร้านคุณลุงอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้กัน มีปลาอะไรบ้างครับคุณลุงกุเลาแดดเดียวเหมือนกัน กุเลามีทุกไซส์เลยใครชอบกุเลา เหมือนกัน ข้างหลังอีกเยอะเลยโอ้ยข้างหลังมีปลาอินทรีด้วยเหรอ มีปลาอินทรีแดดเดียวด้วย มา น่าสนใจครับไปดูปลาอินทรีแดดเดียวครับเพื่อน อ้าวปลาอินทรีแดดเดียวอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นอินทรีเค็มค่ะ
อันนี้ซีเค็มครับ
อินทรีเค็มเหรอ
อันนี้อินทรีเค็มอันนี้กุเลาเค็ม
อินทรีเค็มนี่ขายยังไงฮะ
กิโลละ400ค่ะ
โลละ400โอ้นี่ตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณโลกว่าค่ะ
โลกว่าอ๋อก็ตกประมาณสัก
400กว่าบาทค่ะ
400-500ประมาณนี้ไม่เกินนี้เนาะ
ตัวใหญ่
ไม่แพงนะ
ตัวนี้200กว่าบาท
นี่ก็200กว่าบาทตัวนี้จริงๆก็แค่นี้ก็พอดีแล้วแหละ
แล้วก็อันนี้ปลาช่อน
ปลาช่อนเลยนะ
ปลาช่อนแดดเดียวสวยๆเลยค่ะ ปลาช่อนปลาสลิด
สายแดดเดียวใครชอบกินปลาแดดเดียวปลาทอดกับแกล้มแบบนี้เนาะ โอ้โห นี่ครับอินทรีแดดเดียว
ปลาจวด
ปลาจวด โอ้โหสต็อก อินทรีแดดเดียวครับเพื่อนๆนี่ฮะมาฝากเพื่อนๆครับ อินทรีแดดเดียวนี่ทอดที่อร่อยมากเลยนะกับแกล้มเนี่ย
เนื้อหอมก้างนิ่มค่ะ
สุดๆไปเลยครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นโซนของปลาตากแห้งนะครับ ไปดูนะฮะอีกโซนหนึ่งก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอาหารทะเลสดนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ตรงนี้ฮะ รถเยอะแยะมากมายเลยนะครับเข้ามาปั่นจักรยาน ดูเหยี่ยวดูอะไรเนาะ <laughs> ครับไปดูนะฮะว่าฝั่งตรงข้ามมีอาหารทะเลอะไรบ้างฮะน่าสนใจครับ นี่ฮะเขาจะมีบริการให้เช่าจักรยานนะครับไปปั่น เพื่อดู นกเหยี่ยวอะไรแถวนี้เนาะ นี่ฮะเขาจะมากันเยอะแยะเลย ที่สามแยกที่บอกนี่คือสามแยกเทียนทะเลนะครับ ไปดูนะฮะว่าอาหารทะเลสดฝั่งตรงข้ามมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ และก็แน่นอนไม่ทำให้ผิดหวัง กับปูเนื้อตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ดูได้ถามได้จ้า
พี่โท มามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ590นี่ถูกสุดแล้วใช่ไหม
อันนี้2ตัวโลค่ะ
อ๋อมี350ด้วย
จ้า
นี่2ตัวโลเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้2ตัวโล
อันนี้อะไร เนี่ย
ตัวโลครับ
กับพริบตาแบบนี้ไม่สดได้ไง
อันนี้คือปูขาว
ปูขาว
สดทุกตัวค่ะเทสได้ค่ะเอา
350ฮะต้องเอามือแหย่ด้วยใช่ไหมถึงจะรู้ว่า มันงับไม่งับใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นไซส์
ถ้าไม่งับนี่คือไม่สดใช่ไหม
นี่เป็นไซส์4ขีดนะครับ
นี่4ขีด
แต่490
490
ใช่ใช่
อืม เพื่อนๆเอ้ยนี่ฮะแล้วนี่เหรอครับ
อันนั้น550
อันนี้ 510ใช่ครับอันนี้ไซส์ประมาณ2ตัว 990ใช่
โอ้ใหญ่สุดเลย 650 40
อันนี้ตัวละ6ขีดนะครับ
เนี่ยอันนี้เลยมัดอยู่เนี่ยเอามัดโชว์เลย <laughs> สดไม่สดไม่รู้มัดโชว์ขนาดนี้
ใช่ครับ
ปูนิ่มก็มีพี่น้อง320เอง
5ตัวแพ็ค5ตัว
ปูนิ่ม5ตัว320เหรอ
ใช่ครับ
โอ้บ้าโถ
ไม่ว่าโลละ อันนี้คือ 1 โลใช่ไหม
โอ้โห
โลครับโล
เยอะนะนี่ โอ้โห
ดูได้ถามได้ค่ะน้ำดื่มสั่งได้นะคะชากาแฟแป๊บ
ดูลีลาการมัดของพี่เขาครับ นี่ปั๊บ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 ใช่ไหม
นี่ค่ะ
อย่างนี้ต้องไปเจอกับพี่บอยพี่บอยเขามัด5วิ
ชา
นี่ฮะ สะใจกันไปเลย
มา
แล้วก็หอย นี่ฮะ
ครับ
หอยตลับ3 โล 100
แพงให้ลุงมีหมดเลย
โอ้ อีกร้านหนึ่งก็หอยเหมือนกัน หอยหวานหอยแครงหอยแมลงภู่นะครับ โอ้ปลาหมึก กล้วย ใหญ่ๆแบบนี้เลย ว้า โอ้หอยแครงก็ไม่แพงเนาะ โอ้ ไปซื้อเมื่อกี้180ตรงนี้ถูกกว่าอีกครับพี่น้อง เนี่ยปูเนื้อก็มีเหมือนกันที่เนี่ย โอ้โหข้างๆก็ กุ้งเป็นๆเลย <laughs> ปูเป็นๆด้วย <laughs> โอ้ยพี่น้อง นี่ครับอย่างที่แจ้งเพื่อนก็คือเขาจะมาเช่ารถจักรยานจากตรงนี้นะครับ นี่ฮะไปปั่น <laughs> ไปชมนกเหยี่ยวนะครับเป็นสะพานสวยๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับใครเป็น FC ชอบกินปลาแดดเดียวปลาตากแห้งหรือ ปูเนื้อเนาะสามแยกนี้น่าสนใจนะฮะสามแยกเทียนทะเลนะครับ ก็มีสามแยกเดียวแหละ <laughs> ที่มีอาหาร ทะเลแล้วก็ปลา นะครับแดดเดียวแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับให้เพื่อนเลือกซื้อนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป คลิปนี้ก็คงต้องพอไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดินผ่ากลางร้านกันเลย <laughs> เนี่ยตรงนี้ก็มีเช่าจักรยานเหมือนกัน